はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม PHANTASY STAR ONLINE ทู นะครับ และในคลิปทำของ part นี้นะครับผมก็ไม่ได้มาทำของอะไรนะ แต่ว่าจะขอมาพูดถึงระบบใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการทำ orb นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการอัปเดตที่มาพร้อมกับตัว Divine Quest เลย ซึ่งนั่นก็คือระบบการย้าย orb นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าระบบตัวเนี้ยมันมีหลักการใช้งานยังไงบ้างนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปหาดูดูกันนะครับ ตอนนี้ผมขอแวะมาตรงนี้นิดนึง ซึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของร้านค้า Recycle Shop ของ เอ็น พี ซี Cameo นะครับ
いらっしゃいませ。
ในส่วนของ เอ็น พี ซี Cameo นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มในส่วนของร้านค้าใหม่เข้ามา ซึ่งจะเป็นร้านค้าที่ต้องใช้ในส่วนของ Class เอ็ก คิว ในการแลกของนั่นเอง ซึ่งก็จะมีไอเทมตัวนี้ให้เราสามารถทำการแลกได้นะครับ นั่นก็คือ 特殊能力移植パス หรือก็คือมันเป็นบัตรที่ใช้ในการย้าย orb นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบการย้าย orb อันใหม่อันนี้เนี่ย มันเป็นระบบที่เราต้องใช้ไอเทมตัวนี้ในการใช้งานด้วยถึงจะสามารถทำของได้นะครับ แล้วก็วิธีการแลกเนี่ย เราต้องใช้ในส่วนของ Class เอ็ก คิว ในการแลก ซึ่งตรงนี้มันจะมีทั้งหมด สี่ อันใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือบัตรใบเดียวกันนะ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการแลกที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นอันแรกนี้เราต้องใช้ในส่วนของ เอ็ก คิว ของ Class Hunter Ranger แล้วก็ Force นะครับ อันที่สองจะเป็น Class Fighter Gunner Tector อันที่สามจะเป็น Braver Browser Summoner และสุดท้ายจะเป็นในส่วนของคลาสผู้สืบทอด ซึ่งก็คือคลาส Hero Phantom แล้วก็ เอโทวาลูนะครับ แล้วก็ในการแลกบัตรใบหนึ่งนะครับ จะต้องใช้ในส่วนของ เอ็ก คิว ทั้งหมด สอง อัน แล้วก็มันจะมี limit ในการแลกด้วยนะครับ ซึ่ง limit ของมันก็คือ สิบ ใบนั่นเอง หรือก็คือมี สี่ อันเนี่ย เราจะแลกได้เต็มที่ก็คือ สี่สิบ ใบนะครับ อย่างเช่นในส่วนของบัตรอันแรกอันนี้ ในส่วนของอันแรกนะครับ เราต้องใช้ในส่วนของ เอ็ก คิว ของคลาส Hunter Ranger แล้วก็ Force ใช่ไหมครับ เราแค่ใช้แค่ สอง ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำการแลกบัตรได้แล้ว หนึ่ง ใบนะครับ ซึ่งความจริงจะใช้ในส่วนของคลาสไหนหรือว่าจะใช้แบบผสมกันก็ได้นะครับ แล้วก็มันบอกว่าแลกได้สูงสุดก็คือ สิบ ใบ หมายความว่าเราใช้แค่ ยี่สิบ เอ็ก คิว เราก็สามารถทำการแลกได้จนครบแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการแลก สิบ ครั้งนี้นะครับ มันจะมีการรีเซ็ตด้วย ซึ่งการรีเซ็ตที่ว่านี้นะครับ ตอนเนี้ยผมยังไม่แน่ใจในเรื่องของเวลานะ แต่คิดว่ามันน่าจะประมาณสัก หนึ่ง เดือนนะครับ หรือก็คือ หนึ่ง เดือนเนี่ย เราจะแลกได้เต็มที่ก็คือ สี่สิบ ใบนั่นเอง แล้วก็อันข้างล่างนี้มันเป็นแค่บัตร อี เอ็กซ์ พี นะครับ ที่ถ้าหากว่าใครอยากได้ในส่วนของบัตร อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ก็สามารถรวบรวมในส่วนของ Class เอ็ก คิว อันไหนก็ได้ มาให้ครบ แปด อัน ก็สามารถทำการแลกบัตร เอ็กซ์ พี หนึ่ง ล้านได้นะครับ แล้วก็มี limit ทั้งหมด สิบ ใบเหมือนกันด้วย ส่วนวิธีการหา เอ็ก คิว ประจำคลาสนะครับ ตามปกติแล้วเราสามารถหาได้จากการที่เราทำการเก็บเลเวลจนตันไปอีกรอบหนึ่ง มันจะมีการได้รับในส่วนของ เอ็ก คิว ประจำคลาสนั้นๆมานะครับ แต่ว่าการที่เราจะแลกบัตรเมื่อกี้นี้ให้ครบทั้งหมด สี่สิบ ใบได้ เราต้องเล่นอย่างน้อยๆ ก็ต้อง สี่ คลาสใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถหา เอ็ก คิว ประจำคลาสได้ นั่นก็คือมาหา เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เอ็น พี ซี ชิโรนะก็อยู่ข้างๆ เอ็น พี ซี ที่ดูแลในเรื่องของฉายาเลย
掘り出し物見てってください。
เอ็น พี ซี คนนี้นะครับจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง อ่า Treasure Shop ซึ่งก็จะมีการที่เราสามารถซื้อของจำกัดช่วงเวลาจากการที่ใช้ Star Gem หรือว่าใช้ในส่วนของเงิน Mesenta ก็ได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Mesenta เนี่ย มันก็จะมีของแบบ อ่า เป็น Accessory บ้าง แล้วก็จะมีการสุ่มของเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ และมันจะมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ด้วย ก็คือจะเป็น เอ็ก คิว ประจำคลาสนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีการสุ่มออกมาในแต่ละวันนะว่าบางวันอาจจะเป็น เอ็ก คิว ของคลาสนี้ บางวันก็อาจจะเป็น เอ็ก คิว ของอีกคลาสหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่ไม่ได้ไปเล่นในส่วนของคลาสอื่นเนี่ย ก็สามารถหา เอ็ก คิว ของคลาสอื่นได้โดยการใช้เงิน Mesenta ซื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งหนึ่งก้อนเนี่ยมันบอกว่าใช้ หนึ่งแสนหกหมื่น Mesenta ซึ่งจะสามารถแลกได้สูงสุดทั้งหมด สิบ อันด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการรีเซ็ตร้านทุกๆ หนึ่งวันนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของร้านค้าที่เป็น เอส จี ก็คือหัวข้ออันบนอันนี้ ก็จะมีในส่วนของตัว เอ็ก คิว ประจำคลาสเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นการใช้ในส่วนของตัวแต้ม Star Gem ก็อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนิดนึง ผมก็เลยจะแนะนำว่าให้แลกจากตัวร้าน Mesenta จะดีกว่านั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาในส่วนของ เอ็ก คิว ได้
<laughs> 何用かね。
อ่ะทีนี้เราก็มาหาดูดูนะครับ แล้วก็หลังจากการอัปเดตที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าเมนูไปเล็กน้อยนะครับ อันบนสุดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับการตีบวกของ อันที่สองจะเป็นการเพิ่มออฟ อันที่สามก็จะเป็นของใหม่ในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือระบบการย้ายออฟนั่นเอง อันที่สี่จะเป็นการสลับเปลี่ยนในส่วนของตัว Super Orb แล้วก็อันที่ห้าจะเป็นการนำ skill แหวนใส่เข้าไปในตัว unit นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกในส่วนของตัวหัวข้อที่สามนะครับ การย้ายออฟ แล้วก็การย้ายออฟนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของตัวอาวุธ แล้วก็ unit ด้วย แต่ว่าเวลาที่เราทำการเลือกของชิ้นใดไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้แค่ของของนั้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเลือกอาวุธไปแล้ว เราก็จะไม่สามารถเลือก unit ได้ ถ้าเราเลือกในส่วนของ unit ในการทำของ ก็จะไม่สามารถเลือกอาวุธมาใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างกันเลยก็แล้วกัน ซึ่งผมขอเลือกอาวุธตัวนี้มาเป็นตัวตั้งต้นก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปปึ๊บ โอเค ในส่วนของอาวุธตัวนี้นะครับ มันจะมีออฟตามนี้เลย ก็จะมีในส่วนของตัว Power ไอ วี Stamina หนึ่ง Splita สาม Mutation สอง Burn หนึ่ง Mark Angalu แล้วก็ Lucky Light หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทีนี้ระบบก็จะบอกว่าให้เราทำการเลือกในส่วนของตัว Material หรือก็คือเป็นชิ้นวัตถุดิบนั่นเอง ซึ่งผมขอเลือกชิ้นนี้มาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอาวุธอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวดาบคู่ซีรีส์ดิมไม่ใช่ดาบคู่สิ เป็นในส่วนของมีดคู่นะครับ ขออภัย แล้วก็จะมีออฟตามนี้เลย ก็คือจะมี Power ไอ วี มิโทระกูเรีย Stamina หนึ่ง Splita หนึ่ง Mutation หนึ่ง Mind หนึ่ง แล้วก็ Body หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการกดชิ้นนี้ไปปุ๊บ อ่ะตอนนี้นะครับในส่วนของตัวระบบก็จะบอกว่าให้เราทำการเลือกในส่วนของ orb เนี่ยให้มันไปอยู่ในส่วนของตัวอาวุธหลักของเรานะครับ ซึ่ง orb ตรงนี้มันจะไม่ใช่ orb จากอาวุธตัวแรกนะ แต่ว่ามันจะเป็น orb จากตัวอาวุธชิ้นวัตถุดิบก็คือเป็นชิ้นที่ สอง ที่เราเลือกไปนะครับ ก็จะมี Power ไอ วี มีมิทุรากูเรีย มีอะไรบ้างเนี่ย มี Body หนึ่ง Mind หนึ่ง Stamina หนึ่ง อ่า Spirita หนึ่ง แล้วก็ Mutation หนึ่ง ตามนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดคลิกซ้ายก็คือเป็นการกดตกลง แล้วก็ทีนี้นะครับมันก็จะมีหน้าต่างที่เป็นการสรุปนะครับว่าในการทำของครั้งนี้เนี่ยเราต้องมีการใช้บัตรเท่าไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่ base ของอาวุธเป็นอาวุธชื่ออะไรชิ้นวัตถุดิบเป็นชื่ออะไรตามนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการสรุปในส่วนของตัว orb ซึ่งในส่วนของตัวอาวุธ base ตั้งต้นของเราเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของ orb ที่มาจากตัวชิ้นวัตถุดิบทั้งหมดเลย ส่วนตัวชิ้นวัตถุดิบนะครับมันจะเป็นศูนย์ไปเลย คือ orb มันจะหายไปทั้งหมดนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆว่ามันเป็นระบบที่เป็นการ cut and place หรือก็คือเป็นการตัดแล้วก็วางนะครับ หมายความว่าไอ้ตัวที่โดนตัดไปเนี่ย มันก็จะเสียเสีย orb ไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็จำนวนในส่วนของบัตรกับจำนวนเงินเมเซนต้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามตัว orb ของอาวุธหลักของเราที่เป็นตอนสรุปนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยมันมีการใช้ทั้งหมด เจ็ด สล็อต ผมก็ต้องมีการใช้บัตรเนี่ยทั้งหมด ห้าสิบ ใบ แล้วก็จำนวนเงินอีก หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน เมเซนต้านะครับ แล้วก็วงเล็บข้างหลังเนี่ยก็คือจำนวนที่เรามีอยู่ณตอนนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นตัวอื่นล่ะ ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยนะครับ ในส่วนของสล็อตที่ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยจะมีการใช้บัตรทั้งหมด ห้า ใบจำนวนเงินก็จะเป็น หมื่น สี่หมื่น เก้าหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตามลำดับนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็น ห้า สล็อตล่ะ ห้า สล็อตก็ต้องใช้บัตรทั้งหมด สิบห้า ใบจำนวนเงิน สองแสน เมเซนต้า ถ้าเป็น หก สล็อตก็ต้องใช้ ยี่สิบห้า ใบ สองแสนสี่หมื่น เมเซนต้า เจ็ด ก็คือจะเป็นตามนี้นะครับ และถ้าเป็น แปด สล็อตล่ะ แปด สล็อตนะครับจะต้องใช้บัตรทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบ แล้วก็จำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น เมเซนต้านะครับ นี่คือในส่วนของจำนวนบัตรกับจำนวนเงินเมเซนต้าที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามจำนวนสล็อตของตัวอาวุธตอนสุดท้ายนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกแบบนึงนะครับ ซึ่งในการทำของครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกอาวุธตั้งต้นที่จะมีจำนวนสล็อตที่มากกว่าตัววัตถุดิบ ก็สามารถใช้ในการทำของได้นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยอาวุธหลักของเรานั้นมีเป็น เจ็ด สล็อตตามนี้ และทีนี้ผมจะขอเลือกชิ้นนี้มานะครับ เป็นชิ้นที่มันจะมีแค่ ห้า สล็อตเท่านั้นเอง ก็จะมี orb ที่เป็น Power ไอ วี อ่า Exceed Energy Stamina หนึ่ง Spectra หนึ่ง แล้วก็ Mutation หนึ่ง นะครับ โอเค เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัว orb เมื่อกี้นี้ ก็จะอยู่ใน list ที่เราสามารถทำการเลือกได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ทีนี้นะครับ เราจะต้องสูญเสียจำนวนสล็อตไปทั้งหมด สอง อัน เพราะว่ามันมี orb อยู่แค่นี้ แล้วก็ทำการกดตกลงไปนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่า ในส่วนของอาวุธตัวนี้เนี่ยมันจะมีจำนวนสล็อตที่น้อยลงนะ คุณจะยืนยันหรือไม่ก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของหน้าสรุปนะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า สล็อตแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของชิ้นวัตถุดิบก็จะสูญเสีย orb ไปทั้งหมดเลย แล้วก็จำนวนบัตรกับจำนวนเงินก็จะมีการใช้น้อยลงเนื่องจากว่าจำนวนสล็อตมันเหลือแค่ ห้า นั่นเองนะครับอ่าเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นการทดลองโดยการย้ายในส่วนของ orb ต่างๆนะครับ แล้วก็ orb ที่จะทำการย้ายไปเนี่ย ถึงแม้ว่าตามปกติในการทำของของเรานะครับ มันจะไม่สามารถทำการย้ายได้ ก็จะสามารถย้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้เนี่ย ผมได้ทำการทดลองโดยการย้ายในส่วนของตัว Orb Exceed Energy นะครับ คือ Orb Exceed Energy เนี่ยเป็น orb ที่ตามปกติแล้วจะไม่สามารถทำการย้ายได้ แต่ว่าถ้าหากใช้ระบบนี้ก็จะสามารถย้ายมันไปได้พร้อมกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการทดลองโดยการใช้อาวุธที่มีในส่วนของตัว Super Orb กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของอาวุธตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ เอส สี่ อยู่ หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สล็อตด้วยกันนะครับทำการเลือกมา โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของระบบตรงนี้นะครับ มันจะเป็นระบบที่เราจะย้ายได้แค่ในส่วนของ orb ปกติเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว Super Orb เนี่ย มันจะไม่สามารถย้ายได้นะครับ คือมันเป็นระบบที่ย้ายแค่ในส่วนของ orb แบบตามปกติเท่านั้น แต่ถ้าหากเป็น Super Orb จะไม่สามารถทำการย้ายได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตอนนี้นะครับอาวุธตั้งต้นจะมี เอส สี่ อยู่ หนึ่ง ตัว และผมจะขอเลือกอาวุธตัวนี้มานะครับ เป็นอาวุธซีรีส์ดิมที่มี เจ็ด สล็อต แต่ว่าไม่มีในส่วนของตัว Super Orb เลยทำการเลือกมา แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวระบบเนี่ยมีการใส่ เอส สี่ ได้ด้วย ซึ่งตามปกติแล้วระบบตัวเนี้ยเป็นระบบที่เราจะไม่สามารถเลือก orb จากอาวุธหลักได้ แต่ว่าจะยกเว้นในส่วนของตัว Super Orb นะครับ ก็คือจะมี เอส สี่ ตัวนี้ และเราก็สามารถนำ orb จากอาวุธอีกอันนึงที่เป็นชิ้นวัตถุดิบเนี่ยในการใส่ในการทำของครั้งนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากอาวุธตั้งต้นของเรามี เจ็ด สล็อต เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่รวมกันได้แค่ เจ็ด สล็อตเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดตกลงไป และมันก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับว่าไอเทมตัวนี้จะสูญเสียสูญเสีย orb ตัวไหนไป อย่างเช่นในครั้งเนี้ยก็คือจะเป็น Lucky Light ก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตกลง อ่ะแล้วก็จะมีการสรุปบอกนะครับว่าเราต้องอาใช้ในส่วนของบัตรเท่านี้เงินเท่านี้ แล้วก็สรุปของ orb ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองโดยการใช้วัตถุดิบที่มีตัว Super Orb กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นชิ้นอ่านี้ก็แล้วกันนะครับอ่าทำการเลือกมา ชิ้นนี้จะเป็นอาวุธที่มี หก สล็อตแล้วก็มี Super Orb ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ กดตกลง อ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าอาวุธตัววัตถุดิบเนี่ยมันมี Super Orb อยู่ สาม ตัว และ orb ปกติอยู่อีก สาม ตัวก็คือจะเป็น สาม ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำของครั้งเนี่ยในส่วนของอาวุธหลักของเรานั้นจะต้องมีการสูญเสียจำนวนสล็อตไปทั้งหมด สาม สล็อตเลยนะครับ กดตกลงมา แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ กดตกลง อ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าสรุปตอนสุดท้าย ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในส่วนของอาวุธหลักเนี่ยก็จะมี เอส สี่ ตัวเดิม แล้วก็จะมี orb ที่แต่เดิมมันเคยอยู่ในส่วนของวัตถุดิบก็จะถูกย้ายมาแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นวัตถุดิบนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ไม่มีการย้ายในส่วนของตัว Super Orb ในส่วนของตัว เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ เอส สาม ก็จะอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในการทำของครั้งนี้มันเป็นแค่ สี่ สล็อต ก็จะมีการใช้จำนวนบัตรกับจำนวนเงินตามนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็คือวิธีการย้ายในส่วนของ orb ในกรณีที่เรามีในส่วนของตัว Super Orb นะครับ แล้วก็ระบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถทำของขึ้นมาชิ้นหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยย้ายมาใส่ในส่วนของชิ้นหลักของเราก็ได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมขอเลือกอาวุธชิ้นหลักเนี่ยเป็นตัว นี้ก็แล้วกัน ก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์อัโทระนะครับ มันจะเป็นแปดสล็อตแล้วก็มีการใส่ super orb ไปทั้งหมด สี่ ตัวแบบนี้นะครับ กดเลือกมาปึ๊ก อ่ะต่อไปก็คือจะเป็นการเลือกชิ้นวัตถุดิบนะครับ ซึ่งผมขอเลือกชิ้นนี้มาเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ซึ่งก็คือจะเป็นอาวุธที่มันมีแค่สี่สล็อตเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอาวุธตั้งต้นของเรามันมี แปด ใช่ไหม แล้วก็มีการใส่ super orb ไป สี่ ตัว เพราะฉะนั้นมันจะเหลือช่องว่างของ orb แบบตามปกติอีกแค่ สี่ อันเท่านั้น ก็สามารถเลือกชิ้นแบบนี้มาใช้งานกันได้นะครับทำการเลือกไป แล้วก็ทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ในส่วนของตัว super orb สี่ ตัวแบบนี้ แล้วเราก็ทำการใส่ orb เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะครบเป็น แปด สล็อตพอดีนะครับ เพื่อนๆเห็นข้อดีกันแล้วไหมเอ่ย ซึ่งข้อดีของมันนะครับ หมายความว่าเราจะสามารถทำ orb ขึ้นมาแบบว่าแบบใช้แบบจำนวนสล็อตน้อยๆเนี่ย แล้วก็ค่อยนำไปใส่ในส่วนของตัวอาวุธที่มันมี super orb ก็ได้นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้จะเหมาะมากสำหรับคนที่ได้ทำในส่วนของตัว unit นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราขอไปทดลองในส่วนของ unit ก่อน ออกมา ออกมา แล้วก็เลือกเป็น unit นะครับ ซึ่งทีนี้ผมขอเลือก unit ตั้งต้นเป็นชิ้นไหนดีวะ เอาเป็นชิ้นนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้นะครับ unit อันนี้จะมีเป็นหกสล็อตแล้วก็มี super orb อยู่หนึ่งตัวทำการเลือกไป แล้วก็ทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆได้แบบอ่าไปทำของแบบว่าแบบเป็นห้าสล็อตแล้วก็แบบเป็น orb แบบค่อนข้างจะดีมากเนี่ย ก็สามารถนำมาใส่ให้กับในส่วนของ unit ตัวนี้ที่มีเป็นหกสล็อตได้นั่นเอง อย่างเช่นอ่าผมขอเลือกเป็นตัวอย่างก่อนก็แล้วกัน สมมติว่า unit ตัวนี้ไปเป็น unit ที่มี orb ค่อนข้างจะดีนะครับ เราก็สามารถนำมาใส่ให้กับในส่วนของชิ้นหลักของเราได้ สมมติว่าแบบใส่ orb แบบดีๆไปเลย อย่างเช่นพวก Retainer ใส่อะไรไปอีกอ่ะ Retainer อ่า Ethereal Faculta Astral Soul อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถนำไปเพิ่มจำนวนสล็อตได้ โดยการใช้ระบบตรงส่วนนี้ โดยการตั้งให้อาวุธหลักเนี่ย เอ้ย ตั้งให้ unit หลักเนี่ย มีการใส่ในส่วนของ Super Orb ไปก่อน หนึ่งตัว แล้วก็ค่อยทำการย้าย orb พวกนี้มาทำการใส่ก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเทคนิคที่เราสามารถทำการใช้ unit แบบที่เราเคยทำมาเนี่ย และแบบมันไม่ได้มี Super Orb อ่ะ ก็สามารถทำการเพิ่มในส่วนของจำนวน Super Orb จากการที่ใช้ระบบตรงส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นระบบการย้าย orb แบบใหม่นะครับ ซึ่งก็คือเป็นการนำ orb จากตัวหนึ่งเนี่ยทำการย้ายทั้งหมดไปอยู่อีกชิ้นหนึ่งนั่นเอง หรือจะเรียกว่าเป็นการ cut and paste ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันยังเป็นข้อดีเพียงแค่ครึ่งเดียวนะ มันยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปหยิบไอเทมอะไรสักหน่อยนะครับทำการเปิดคลังขึ้นมา และผมจะขอหยิบไอเทมเหล่านี้ไปนะครับ นั่นก็คือตัวหลอดทำ orb นั่นเอง ซึ่งเห็นแบบนี้หลายๆคนก็น่าจะเดากันได้แล้วนะครับ มันจะเป็นระบบที่นอกจากจะทำการ cut and paste ได้แล้ว มันยังสามารถ add เพิ่มได้ด้วย แต่ว่าการเพิ่มในที่นี้เนี่ย มันจะมาจากตัวไอเทมหลอดทำ orb แบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอหยิบไปเป็นตัวอย่างหน่อยก็แล้วกัน เอ่อ หยิบชิ้นไหนไปดี อ่ะ แบบนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> ทำการหยิบมาทั้งยวงแบบนี้นะครับ และทีนี้เราก็กลับไปที่การทำของของเราได้เลยนะครับ เลือกหัวข้อที่สามไป จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นอาวุธก็แล้วกันทำการเลือกชิ้นนี้มาเป็นตัวตั้งต้น จากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราทำการเลือกในส่วนของชิ้นวัตถุดิบไปแล้ว มันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับปึ้ง อ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะมีหน้าต่างตรงนี้เพิ่มเข้ามาเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีการถือไอเทมที่เป็นในส่วนของตัวหลอดทำ orb นะครับซึ่งก็จะมี list ในส่วนของตัวไอเทมที่เราสามารถใช้งานได้ แล้วก็จะรวมไปถึงหลอดที่สามารถทำ super orb ได้ด้วยนะครับ คือในส่วนของระบบเนี่ยถ้าหากว่าในส่วนของตัวอาวุธ หรือ unit ตั้งต้นของเราสามารถทำการใส่ super orb เหล่านั้นได้ มันก็จะมี list ขึ้นมาให้เราสามารถทำการใส่เพิ่มได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าเราทำการเลือกมาอย่างเช่นเอาเป็นอ่า Grand เอช พี ก็แล้วกันนะครับทำการกดไปปุ๊บ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันได้มีการเพิ่ม orb ที่เป็นตัว Grand Stamina เข้ามา หรือก็คือเราจะสามารถทำการ cut and paste ได้แล้ว เรายังสามารถ edit ได้ หนึ่ง ตัวจากการที่มีการใส่ orb แทรกเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็คือระบบเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าตามปกติแล้วนะครับเราจะสามารถใส่ในส่วนของตัวหลอดไอเทมเนี่ยได้แค่ชิ้นเดียวต่อการทำของครั้งนั้นใช่ไหมแต่ถ้าหากว่ามันมี orb ตัวอื่นอย่างเช่นพวก ability วี ไอ อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำการใส่เพิ่มเข้าไปได้จากการที่ใช้ระบบตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีอย่างเช่นตัวตัวอย่างไม่เอ่ยอ่าเป็นชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวนะชิ้นไหนวะชิ้นนี้โอเคชิ้นนี้นะครับจะมีในส่วนของตัว orb ที่เป็น Astral Soul Manarelli Berujugulia Shoot วี ไอ แล้วก็เกรสุชูโตะนะครับทำการเลือกชิ้นนี้มา จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอะไรดี อ่าผมขอเลือกเป็น Grand เอช พี อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับทำการเลือกไป แล้วก็ทีนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่มันจะมีการซ้ำกันอยู่ก็อย่างเช่น ในส่วนของตัว Great Shoot กับ Grand R Stamina นะครับ คือออฟพวกเนี้ยมันเป็นออฟกลุ่มตระกูลเดียวกัน ซึ่งการที่จะทำการใส่เพิ่มเข้าไปในที่นี้นะครับ มันก็ต้องดูด้วยว่าในการทำของครั้งเนี่ยมันมีออฟที่เป็นกลุ่มตระกูลเดียวกันหรือเปล่า อย่างเช่น ในส่วนของออฟโซ ถ้าหากว่าเรามีโซไปแล้ว หนึ่ง ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็จะไม่สามารถใส่โซเข้าไปเข้าไปอีกตัวหนึ่งได้ใช่ไหมครับ คือมันมีได้แค่ชิ้นเดียว ในส่วนของตัวออฟเกรดกับออฟอาร์แกรนก็จะเป็นออฟที่จะใส่ได้แค่ชิ้นเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นอย่างอื่นล่ะ อย่างเช่น เราเลือกเป็นเอ่อผมมีไว้ว่า ability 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 อ่ะนี่ครับ ก็จะเป็นตัว ability ไอ วี นะครับ เลือกไป แล้วก็ในส่วนของตัว ability ไอ วี นะครับ มันเป็น orb ที่ไม่ได้อยู่กลุ่มอะไรกับใคร ก็คือจะสามารถใส่ได้ทั้ง shoot วี ไอ แล้วก็ ability ไอ วี เข้าไปพร้อมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเลือกในส่วนของตัวไอเทมให้ดีๆด้วย แต่ว่าข้อดีของระบบเนี่ย มันเป็นระบบที่เราจะสามารถทำการใส่ในส่วนของออฟที่มาจากตัวไอเทมเนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้นในการทำของครั้งเดียวแล้วนะครับ ทีนี้มาดู unit เป็นตัวอย่างกันบ้างนะครับ แล้วก็เลือก unit มาสักชิ้นหนึ่ง ซึ่งผมขอเลือกตัวตั้งต้นเป็นอันอ่านี้ก็แล้วกันนะครับ นี่เลือกชิ้นนี้มา อ่าในส่วนของ unit ตั้งต้นอันนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัว Super Orb อยู่แล้ว หนึ่ง ตัว แล้วก็จะมี Orb ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของชิ้นวัตถุดิบ ผมขอเลือกเป็นอ่าในส่วนของตัวชิ้นนี้ที่มันมีเป็น หก สล็อตนะครับ แต่ว่ามันจะมี Super Orb อยู่ หนึ่ง ตัวทำการเลือกมา แล้วก็จากนั้นนะครับ ผมก็ทำการใส่เพิ่มเข้าไปอ่าในส่วนของตัวอะไรนะหลอดทำ orb นั่นเอง ซึ่งทีนี้ผมขอเลือกเป็นอะไรดี เอาเป็นอ่า Grand S ก็แล้วกันก็คือจะเป็น Grand Shoot นะครับ แบบนี้เข้ามาอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับ ในส่วนของชิ้นวัตถุดิบเนี่ย มันมี orb อยู่แค่ ห้า ตัวก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นในส่วนของตัว Super Orb มันก็เลยจะหายไป หนึ่ง ช่อง แล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับ เราก็สามารถทำการใส่เพิ่มเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือก็คือจากเดิมที่เรามี unit ที่แบบเป็น เจ็ด สล็อต มี Super Orb อยู่ หนึ่ง ตัว เราก็สามารถเลือกชิ้นวัตถุดิบที่เป็นแค่ ห้า สล็อต แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก หนึ่ง อันจากตัวไอเทม ก็สามารถทำให้มันกลายเป็น หก บวก หนึ่ง แล้วก็กลายเป็น เจ็ด แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Super Orb เหมือนเดิม แต่ว่าในส่วนของ Orb ที่เหลือเนี่ยมันก็จะหายไปทั้งหมดนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถทำการใช้ในส่วนของตัวไอเทมเนี่ยทำการเพิ่มเข้าไปจากการใช้ตัวระบบการย้าย orb อันใหม่อันนี้นะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นระบบการย้าย orb อันใหม่นะครับ ที่เป็นการ cut and paste แล้วก็ยังสามารถ add เพิ่มได้ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่อยากจะใช้ระบบนี้ให้แบบคุ้มค่าจริงๆเนี่ย ผมก็จะขอแนะนำว่าให้ทำกับตัว unit นะครับ เพราะว่า unit มันจะเป็นของที่ใช้งบเยอะกว่าในส่วนของตัวอาวุธนั่นเอง แล้วก็ถามว่าใครที่คิดจะทำแบบเป็นระดับสูงสุดไปเลยก็คือเป็น unit แปด สล็อตนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำจาก unit หก สล็อตก่อนก็ได้นะครับ คือให้เราทำ unit ตัวดึงมาเป็น อาร์ หก สล็อต แล้วก็ไม่ต้องมีการใส่ในส่วนของตัว Super Orb นะครับ จากนั้นในส่วนของตัวชิ้นหลักเนี่ย ให้เราทำการใส่ Super Orb เข้าไป แล้วก็ทำการเจาะสล็อตให้กลายเป็น แปด ให้เรียบร้อยนะครับ และเราก็ใช้ระบบตรงนี้ทำการตั้ง R unit ตัวนั้นเป็นชิ้นหลักไปปุ๊บ แล้วเราก็ทำการนำ unit หก สล็อตเนี่ยทำการใส่เข้าไปเป็นชิ้นวัตถุดิบนะครับ มันก็จะกลายเป็น Super Orb หนึ่ง ตัว หก orb จากตัว unit แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวไอเทมจากหลอดทำ orb เข้าไปอีกหนึ่งอัน ก็จะกลายเป็น แปด สล็อตพอดีนะครับ ก็คือเราจะสามารถทำ unit แปด สล็อตแบบง่ายๆ โดยการทำจาก หก ขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการใช้งานในส่วนของตัวบัตรที่เป็นการอาย้ายในส่วนของตัว orb ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำไปแปดสล็อตเนี่ย เราก็ต้องมีการใช้งานบัตรสูงถึง หนึ่งร้อย ใบ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใน หนึ่ง เดือนเนี่ยเราหาได้เต็มที่ก็คือ สี่สิบ ใบ หมายความว่าเราต้องใช้ระยะเวลานานถึง สาม เดือนถึงจะทำชิ้นแบบนั้นได้ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการคำนวณในเรื่องของบัตรกันด้วย อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นชิ้นวัตถุดิบนะครับ มันจะยังไม่หายไปนะ คือในส่วนของอาวุธหลักของเราหรือหรือ unit หลักของเราเนี่ย แล้วก็ในส่วนของตัววัตถุดิบ มันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่ามีการอาย้ายในส่วนของ orb ไปเฉยๆเท่านั้นเองนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมเอาบอกกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จากนี้ไปผมก็จะมีการใช้งานในส่วนของระบบนี้ในการทำของด้วย แต่ว่า ขออาใช้เวลาในการรวบรวมบัตรกันสักหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน